สอนผ่านด่านสุดท้ายหน่อยครับ ไม่มีตัวตีอาคุและตัวจอโร่เลย แถมเจอบันบันเอเลี่ยนกับกอริลลาอีกต่างหาก โอเคครับ ไปเลยกันนะครับ ผมจะไม่ใช้ Uber กับด่านนี้เลยนะครับ ก็จะมาเล่นให้ดูนะ ก็ใครมีตัว Uber ก็ใส่ใส่เข้ามาได้นะครับ ผมจะใช้ตัวให้น้อยที่สุดนะ ใช้ประมาณนี้นะครับ ตัวหลักๆนะคือแคนแคนกับเจ้านี่นะครับ ตัวส่งของนะครับ เคอเรีย คือถ้าไม่มีตัวนี้จะทรมานหน่อยนะ เริ่มมาพอมีเงินก็กด ซี พี ยู แล้วก็กดเร่งความเร็วเลยนะ ไปครับ อืม เรียบร้อย ง่ายๆนะครับ ขอแค่มีแคนแคนกับเคอเรีย ก็ต่อมานะครับทำไมทำตอนที่ห้าเสร็จแล้วยังไม่ได้ตั๋วรุ้งทักที ถ้ายังไม่ได้ก็คือยังทำ quest ไม่เสร็จนะครับทุกคน ก็เริ่มจากนี้กัน ผมอยากให้ดูนะครับ ผมเล่นด่านที่ห้าเขาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ยังไม่ได้ตั๋วรุ้งนะ ตั๋วรุ้งยังไม่ได้นะครับ ทุกคน ต้องมาเล่นด่านต่อไปก่อนนะครับ เป็นด่านที่เจอกับเจ้าราชาหมานะ เป็นด่านพิเศษนะครับ เวลาเล่นด่านที่ห้าจบไปครับลุยกัน เริ่มมาครับ เหมือนด่านปกตินะครับด่านที่ง่ายๆนะครับ ก็แค่ส่งตัวไป แล้วพอเคาะบ้านได้ก็จะมีเจ้าตัวนี้มาครับ Celebration นะครับ Celebrating สิบเอ็ด years นะครับ อ่า แล้วก็จัดการไปอย่างง่ายๆนะครับ สำเร็จเรียบร้อย นี่ครับ ได้ตั๋วรุ้งมานะ ก็กดรับเลย